โรงเรียนชุมพลทหารเรือกรมยุทธศึกษาทหารเรือมีที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเป็นสถานศึกษาของกระทรวงกลาโหมสังกัดกองทัพเรือมีหน้าที่ในการผลิตนายทหารประทวนชั้นยศจ่าให้มีความรู้ขั้นพื้นฐานตามสาขาวิชาชีพทหารเรือ ปัจจุบันมีนาวาเอกยุทธนาชูธงชัยเป็นผู้บังคับการโรงเรียนชุมพลทหารเรือ โรงเรียนชุมพลทหารเรือกรมยุทธศึกษาทหารเรือเปิดทำการศึกษาในหลักสูตรนักเรียนจ่าทหารเรือโดยมีระยะเวลาการศึกษา สอง ปี เปิดรับสมัครเพศชายสัญชาติไทยที่จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าเข้าศึกษาตามสาขาวิชาชีพทหารเรือจำนวน แปด สาขาได้แก่ หนึ่ง สาขาเหล่าทหารสามัญมีหน้าที่ในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการหาที่เรือการถือท้ายเรือรวมไปถึงการควบคุมดูแลระบบต่างๆในห้องหางเสืออะไหล่และปฏิบัติงานในหน้าที่ต่างๆบนเรือรบ สอง สาขาเหล่าทหารการปืนมีหน้าที่ในการปฏิบัติงานในหน้าที่ต่างๆเกี่ยวกับการใช้อาวุธบนเรือรบหลวงการใช้ปืนใหญ่เรือร่วมกับเครื่องควบคุมการยิงและยุทโธปกรณ์ชนิดต่างๆ สาม สาขาเหล่าทหารการปืนต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งมีหน้าที่ในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการใช้อาวุธบนฝั่งการใช้ปืนต่อสู้อากาศยานและการปฏิบัติงานการเฝ้าระวังรักษาที่ตั้งหน่วยที่มีความสำคัญของกองทัพเรือ สี่ สาขาเหล่าทหารสารวัตรมีหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลระเบียบวินัยของทหารการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่และการอารักขาบุคคลสำคัญ ห้า สาขาเหล่าทหารสรรพวุธมีหน้าที่ในการสร้างดัดแปลงซ่อมบำรุงเครื่องสรรพวุธและวัตถุระเบิดประเภทต่างๆในเรือและหน่วยบก หก สาขาเหล่าทหารเครื่องกลเรือมีหน้าที่ในการดูแลเครื่องจักรใหญ่และเครื่องไฟฟ้าต่างๆบนเรือรบหลวง ดูแลป้องกันความเสียหายทั้งภายในและภายนอกตัวเรือ เจ็ด สาขาเหล่าทหารเครื่องกลช่างเครื่องบินมีหน้าที่ในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงอากาศยานภาคพื้นและปฏิบัติหน้าที่ช่างเครื่องบนอากาศยานในภารกิจต่างๆและสาขาเหล่าทหารการเงินมีหน้าที่ในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับงานด้านการเงินการเบิกจ่ายเงินเดือนการจัดทำบัญชีและการตรวจสอบบัญชี นอกจากนักเรียนจ่าทหารเรือจะได้รับการฝึกหัดศึกษาในภาคทฤษฎีแล้วโรงเรียนชุมพลทหารเรือยังจัดให้มีการฝึกหัดศึกษาภายนอกที่ตั้งหน่วยได้แก่การฝึกปฏิบัติงานตามสาขาวิชาชีพกับหน่วยสายวิทยาการการฝึกภาคปฏิบัติทางใช้การในทะเลเพื่อฝึกประสบการณ์และทักษะวิชาชีพให้แก่นักเรียนจ่าทหารเรือก่อนที่จะสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร อีกทั้งยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลายในการพัฒนานักเรียนจ่าทหารเรือให้มีคุณลักษณะด้านความเป็นผู้นำที่มีความพร้อมทั้งในด้านร่างกายและในด้านจิตใจ และเมื่อสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร สอง ปี จะได้รับวุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ตามประเภทสาขาวิชาที่ได้รับศึกษา และประกาศนียบัตรหลักสูตรนักเรียนจ่ากรมยุทธศึกษาทหารเรือตามพักที่กำหนด รวมถึงได้รับการแต่งตั้งยศเป็นจ่าตรี บรรจุเข้ารับราชการตามสายวิทยาการในสังกัดกองทัพเรือและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โรงเรียนชุมพลทหารเรือมุ่งมั่นที่จะผลิตนายทหารประทวนชั้นยศจ่าให้มีความรู้ขั้นพื้นฐานตามสาขาวิชาชีพทหารเรือ และมีจิตสำนึกของความเป็นทหารอาชีพที่มีคุณธรรม รวมไปถึงการหล่อหลอมสร้างจิตวิญญาณความเป็นทหารอาชีพให้กับนักเรียนจ่าทุกนาย ดังคำที่ว่า เหล็กในคนสำคัญกว่าเหล็กในเรือ